มาแล้วค่ะทุกคน อีกสักครู่เดียวนะคะ เราก็พร้อมที่จะบินไปกับ Turkish Airlines แล้วนะคะ อีกแป๊บเดียวจริงๆ อ่า
ฝั่งนี้สวยกว่า
ตามตามระบบตามระเบียบของเรานะคะ ก็จะต้องมีการถ่าย Key Visual นะคะ จะมีการถ่ายคลิป ภาพที่บนชั้น Business Class ของของ Turkish นะคะ ซึ่ง
แอนมาเลยไหม
วันนี้ก็คือเลิศ
นั่งนั่งนั่งตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้ไหม
เข้ามากันยังเข้ามากันยังจ้านอนกันแล้วเหรอคะทำไมคนเข้ามาช้าจังเลย
เอ่อวิดีโอดีกว่าไหมเหลือทั้งคู่ได้ปะถ่ายแบบ
ให้ดูความสวย
ต้องเยอะ
อืมช็อตเสิร์ฟน้ำแอร์ก็คือสวยมาก Cabin Crew นะคะ ก็คือสวยมาก ทาง Turkish เนี่ยเขาจะมี welcome drink นะคะ ของชั้น business เนี่ยเขาจะมี welcome drink เยอะมาก มีให้เลือกถึง สี่เลยนะคะ ก็คือจะมีน้ำเปล่า น้ำแบบน้ำส้ม sparkling นะคะ เป็นน้ำแบบว่าเป็นม็อกเทลสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นเลมอนเนดนะคะ เลิศ โดน โดน พี่บูนะคะ ขอสีแดง เดี๋ยวเรารอติดตามภาพนะคะ ปัง ๆ ได้เลย เพราะว่าภาพนี้นะคะก็จะปล่อยในเพจ Miss Universe Thailand สี่พัน คนเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ Hello four thousand people พี่บอลลี่ four thousand four hundred people are watching us right now <laughs> ว้าวตกใจว้าวจริง เปิดมาปุ๊บว้าวเลยนะ สี่พันเจ็ดเรียบร้อย อ่าวิดีโอนะคะ ดูความปัง ไม่ต้องนอนกันแล้วค่ะ ห้าพัน คนอย่างรวดเร็ว สวัสดี ห้าพัน คนนะคะ Hello five thousand people นะคะ นอนดึกทุกวันอันจริงค่ะ พี่พี่บูหนูอยู่ตรงนี้ติดไหมเนี่ย ไม่ไม่ติดใจไหมน้ำสวยมาก คืออย่างนี้นะ ฉันไม่ได้เมานะ ก็คือเมาแหละ คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ท่านผู้ชมอาหยิบน้ำ จะบอกว่าอะไรรู้ไหม จะบอกว่าตะเกียนเนี่ยที่เดินมา ที่เดินมาที่เขาเรียกว่าอะไรอะเดินมาที่ gate ระหว่างทางเดินมาที่ gate เนี่ย ชาวต่างชาติขอถ่ายรูปกับแอนเยอะมาก คือจะบอกว่าตอนแรกเราคิดว่าแบบที่ชาวต่างชาติขอถ่ายรูปเนี่ย ที่ชาวต่างชาติขอถ่ายรูปที่แฟนๆขอถ่ายรูปเพราะว่ามีมง มีมงกับมีสายสะพาย แต่จริงๆแล้วถอดออกแล้วค่ะ ถอดออกแล้วก็นางก็มีความสวยประจักษ์ เออ แอนก็มีความสวยประจักษ์อยู่นะ ก็คือมีความออร่ามาก เออ อันนี้ก็แบบ เดี๋ยวจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ แต่มีความออร่าจริงถึงแม้ว่า ถอดมงถอด sash แล้วเนี่ย ก็ยังมีคนมาขอถ่ายรูปเรื่อยๆเลย เออ เตรียมเป็นแพนด้าแล้ว ช่วงเก็บตัวรอบนี้ไลฟ์ประมาณกี่โมงคะเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนอเมริกาเลยเนาะก็คือตอนนี้สี่ทุ่มใช่ไหม ตอนนี้ถ้าถ้าเก็บตัวเอลซัลวาดอร์น่าจะเวลาเท่าเท่ากับอเมริกานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกที แต่ไมอามี่เนี่ยน่าจะแบบว่าในในวิดีโอเดี๋ยวรอติดตาม ตอนแรกพอไปไมอามี่ก่อนใช่ไหม ก็จะเวลาก็คือสมมติว่าตอนนี้เป็นเวลา
Thank you.
สี่ทุ่มใช่ไหม สี่ทุ่มก็คือสิบโมงเนาะสิบโมงของที่ไทย อะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ไหม
สวยมากเห็นไหมไฟไหนก็สวยนี่
เปลี่ยนแฟชั่นไหม
นี่นะคะ
ห้องเดิม
Welcome drink ของ Turkish Airlines นะคะ Hello แล้วก็ Cabin Crew นี่คือสวยมาก You so beautiful Thank you นี่นะคะ Welcome drink อร่อยมาก คือกินบ่อยนะคะ ก็ นี่ Cabin Crew ที่นี่เขาเขาเลิศมากนะคะ Hi นี่ก็คือเชฟนะคะ เชฟก็จะมาถามว่าเราจะกินอะไรซึ่งเมนูเยอะมาก พี่บอลลี่แอบโชว์เมนู มีเมนูไหมคะพี่บอลลี่เดี๋ยวเราจะโชว์เมนูให้ดูนะคะว่าเมนูของ flight นี้นะคะ มีอะไรบ้างซึ่งเลิศมากจะบอกอ่ะคุยกับพี่บอลลี่นิดนึงพี่บอลลี่เบามอยหน่อย คือยังไงคะพี่บอลลี่เป็นทุกอย่าง
แองจี้เหนื่อย
พี่บอลลี่ เหนื่อยเหรอให้ทุกคนดูค่ะเพราะพี่บอลลี่แบบว่าทำทุกอย่างให้คุณแล้วจริงๆออกกลับมาดูแอร์
ก็ก็ก็ดีนะครับยินดี เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อกลับไปดูแอนนะ
โอเคโอเคเขาคุยกับเชฟอยู่ไงโอเคได้ได้ได้พี่บอลลี่คือสุดยอดเลยนะคะ
ฉันเหนื่อย แองจี้แองเอาเอาเอาแองจี้ก่อน
ก็คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแอร์ยิ้มแอร์สวยนะคะ
But it's match with her dress. It's not popping up.
แล้วก็ที่อยากเห็นนะคะ
This is for men.
นี่นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Turkish ก็คือ wash bag เนี่ย ขอดูหน่อยค่ะพี่บอลลี่ เลิศมากอุ้ยสวยมากเพราะเรา
นี่เปลี่ยนแบรนด์ใหม่เป็นเฟอร์กาโม เป็นในวง
คือเอางี้นะ เลิศทุกปี อันนี้เป็นของผู้หญิงเขาจะมีแบ่งสีผู้หญิงกับสีของผู้ชายนะคะ ก็คือเลิศมากเฮ้ยแต่สวยนะพี่บอลลี่
สวยไหม
สวยสวย
ผ้ากับชุดด้วย
Ferragamo นะคะ
present เหมือน
wash bag ก็คือ
ภาพวิดีโอนะ
ผู้โดยสารที่นั่งชั้นธุรกิจหรือชั้น business class เนี่ยก็จะได้รับ wash bag นะคะ ก็คือจะมีของใช้ต่างๆอยู่ข้างในเนาะ ในปีนี้เป็นดีไซน์ใหม่จาก Ferragamo นะคะ เลิศสวยมาก คือใช้เป็นคลัชได้เลยนะ เข้ากับชุดด้วย สวยไหมอ่ะ เลยอ่ะภาพนิ่งนะคะวิดีโอเสร็จภาพนิ่งต่อแบบจุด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  ที่ไทยตอนนี้ตีสามแล้วแหมใจเย็นจ้ายังไม่ได้บินเลยเนาะ ให้ดูหน้าตกตรงมา สวยไหมยังไง เข้ากับชุดอ่าจริงเข้ากับชุดไหมทุกคน สมมติว่า กระเป๋าใบนี้เป็นหนึ่งใน lookbook ก็คือไม่ติดเลยเพราะอะไร เพราะเข้ากับชุดมาก วันนี้สวยมากเข้ากับชุดเวอร์แฟนๆบอกว่า สามารถเป็นแบบอยู่ใน lookbook ได้เลยกระเป๋า watch แบรนด์นี้เก๋นะคะ
ใช่ถูกต้อง ตั้งใจแบบตั้งใจตั้งใจ จริงตั้งใจ
ก็จะบอกว่าใครที่บินชั้นธุรกิจกับทาง Turkish เนี่ยก็คือจะได้หมดเลยใช่ไหมคะพี่บอลลี่
ถูกต้อง
เลิศมาก
แยกด้วยนะแองจี้ของผู้ชายแบบนึงผู้หญิงแบบนึงไม่เหมือนกัน
ใช่ ค่ะเลิศมากตะกี้แอบถ่ายให้ดู
ผู้ชายเป็นสีเขียวอืม
ใช่สวยเนาะ เดี๋ยวให้ยินดี้ โชว์ให้ดูนะคะ ของผู้ชายเป็นยังไงเออสวยไหม ให้ดูลุคเต็มๆ สวยมากสวยจริงสวยทุกมุมทุกองศา จริงๆนะคะ อ่ะให้ดูมุมนี้
แนวตั้งด้วยนะคุณครูเพราะลงไอจีมันต้องเป็นแนวตั้งแล้วสวย ได้ ได้ไหม เอ่อวิดีโอครบยังเดินหน่อยไหมเดินนิดนึง
อ๋อ supporting from El Ecuador let's go Thailand Antonia Porcel thank you นี่
เนี่ย
thank you from Antonia นะคะ เดินไปอ๋ออ่ะอ่ะเราแอบอยู่ตรงนี้แล้วกันจะได้
เดินแล้วมานั่ง บูเดินมานั่งแล้วก็หยิบกระเป๋าไหมเพราะมันแบบวางอยู่อืม
นี่พี่บอลลี่เป็น director ด้วยเราหนึ่งล่าสุดพี่บอลลี่เป็นทุกอย่างอุ้ยพี่บอลลี่พี่บอลลี่ไม่ได้นะพี่บอลลี่ไม่เป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว
ถอยหลังเร็ว
ให้ดูการถ่ายทำสุดปัง นี่คือก่อนที่จะเป็นวิดีโอที่ทุกคนเห็นนะคะ เลิศ สวยมาก เลิศ เลิศนี่แม่ปุ้ยยิ้มแฉ่งเลยนะคะ อาบนานจัง
ครีครี
จนผู้โดยสารคิด
ปิดนี่ไหมเห็นปะพูดเห็นเห็นปะเห็นบนปะ
อ๋อ ปิดไหมคะ
เห็นปิดลง
ปิดปิดปิด อ่า เดี๋ยวมีตรงนี้อีกมุมหนึ่ง มุมที่เป็นที่คุณเคยนะคะ ก็คือ นี่มุมคนสวย แอบแอบจิก มุมแบบโลโก้ Turkish นะคะ
ฮะ มาปิดไหม
ปิดม่านใช่ไหมคะ เป็นไงคะลุคนี้ ก็เป็นอีกลุคหนึ่งอีกแล้วนะ ใช่ไหมนี่เปลี่ยนอีกแล้วใช่ไหมเออ
เหมือนจี
เป็นแฝดไง ยังไงเอ่ยแอนโทเนียแต่งตามทำไมอ่ะ อ่านางหันมาจิกหนึ่ง ก็ เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ
เห็นไหม ใช่มันดู
จับผมให้น้องแอนหน่อยค่ะ จับผมให้น้องแอนหน่อยค่ะ ออมไปจับเลยจับจับจับเดี๋ยวพี่พูดแป๊บนึงนะคะ ออมจับจับให้หน่อย อ่า นิดนึงนิดนึง อ่า โอเค
เออ เออ
อืม ยังไงล่ะ
ชอบชอบ
สะบัดแบบมีจริตนะ อืม จาก character น้ำ
ไม่ได้ไม่ได้ ผมชอบ
<laughs> พี่น้ำพี่น้ำก็แอบมีความเป็นแบบว่า ชาวจ็อกเหมือนกันนะเนี่ย สะบัดแบบมีจริตนะ อ่า
ถ่ายไหมเทคนี้ขอแบบขอแบบล็อกที่ล็อกห้าเลยแล้วจบคลิป
มีการเขา โอเค สุดท้ายนะคะเพชร เจอแองจี้ตัวจริงสวยนะเนี่ย เอา แล้วตัวปลอมมันคือยังไง อ่า เชิดสะบัด รู้จักไหมคำว่าสะบัดอะเชิดอา
ยิ้มตาม เห็นปะ
เลิศ สวย ขอบคุณค่ะ ที่รักมาทักทายคนในไลฟ์หน่อยเร็ว เขา miss miss ดูคนดูไม่หยุดเลยมาไม่หยุด ยังไงคะ
เขากัปตันขึ้นเพิ่งบอกแอนว่าเขาจะให้แอนไปบินเครื่องบินด้วย
นั่งไหนอะ จะไปขับเหรอขับขับ ใช้คำว่าขับ
ขับเครื่องบินด้วย
งั้นขอลงก่อนเนาะ เดี๋ยวแอนไปกับแม่ปุ้ยสองคน
ได้ โอเค
โอเคอะ
ได้
แอนขับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปขอบคุณ
What's your seat อ๋อได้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  seat อะไรคะแอน
ไม่รู้เหมือนกัน I think
อ้าว เดี๋ยวแอนไปคุยกับคุณ จี เอ็ม โอ้ ให้เต็มลุกหน่อยนะ อืม เดินทางกี่ชั่วโมงคะสิบชั่วโมงนะคะ ลุคสี่มาตอนไหนคะ มีลุคบนเครื่องบินค่ะใบให้เอาอย่างนี้นะ มีลุคชุดนอน ใครอยากเห็น กดไลค์กดแชร์ก่อน ถ้าที่สามารถ connect Wi-Fi บนเครื่องบินได้ ตอนที่ อ๋อ ต้องต้องแล้วต้องแล้ว
สวัสดี
โอเค โอเค อ่ะ ต้องบอกแล้วนะคะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเรียเออมา มากันใหม่นะคะ Thank you โอเค โอเค ทุกคน อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ต้อง boarding แล้วนะคะ ผู้โดยสารก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะคะ เฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ช่วยทักทายคนทางบ้านหน่อย
Thank you so much.
Thank you thank you bye bye สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ ตอนที่อยู่บนเครื่อง
แอนนั่งไหนอ่ะ
เพราะฉะนั้น
ออมนั่งไหนอ่ะ ออมนั่ง
แล้วก็ไลฟ์ทั้งคืนเลยไม่ไม่ได้นะคะทุกคนก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทาง Turkish ด้วย เพราะว่าจี้กับพี่ดีก็ได้ <laughs> ดูมันดีทุกคนได้โอกาสในการนั่ง business class นะคะ ที่นี่ก็เดี๋ยวพี่ช่วยเอิ่มรีวิวไอ้นี่ดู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 ทุกคนดูมันดี เออ คนดูไม่ลดเลยหกพันงงมาก ฉันถ่ายอินดี้แล้วคนดูไม่ลดเลยฉันงงมาก safe flight นะคะอ่าให้ดูต่ออีกหน่อย แอนนั่งไหนอะคะ เออแอนนั่งหน้าสุดเลยเหรอ แสดงว่า เดี๋ยวก็จะต้องมีการ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณนะคะทำไมจะปิดแล้วคนมาเยอะเลยอะแอน bye bye หน่อย แอนนั่งคนเดียวเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่ก็ย้ายไปนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งด้วยเดี๋ยวไปนั่งด้วยนั่งไปก่อน อ้าวจริงเหรออ๋อโอเคโอเค แอนแอนมีการแบบว่าหนูไม่อยากนั่งคนเดียวอ่ะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวแอนโดนแน่ you โดนกุ๊กกูแน่ you you know what does กุ๊กกู mean like
แอนแอน
yeah ผีหลอก
เอาถุงรองเท้าไว้ข้างหน้า เอาเอาไอ้นี่มันเปิดได้
แม่ปุ้ยนะคะ ของเยอะที่สุดในทริปนี้นะคะอ่ะ
ถ่ายรูปเลยถ่ายเลย
โอ้ นี่ <laughs> ถุงความลับนางฟ้าอ่ะทุกคน อุ๊ยอินดี้อ้าวตายแล้ว มีแต่คนทักเขาถ่ายอินดี้แป๊บนึงไม่มีใครพูดถึงแอนแล้วนะ อะไรนะ เธอหลอกกับอินดี้เหรอ แอนจะลงรูปไหมคะ
แป๊บนึงค่ะพี่แป๊บนึงค่ะ ยังไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
อ่ะอ่ะ อ่ะยังไงนะ แอนจะลงรูปไหมคะเขาถาม
แป๊บนึงค่ะพี่หนูเพิ่งจับโทรศัพท์เมื่อกี้
เอ อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงจ้า
ถ่ายคอน ถ่าย
เดี๋ยวลงเนาะแป๊บหนึ่ง
ใช่โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าแม่ปุ้ยถ่ายนะถ่ายถ่ายถ่าย
เดินทางปลอดภัยนะ
คุณผู้ชมฮะใจเย็นๆนะคะ คือโทรศัพท์แอนอยู่กับแม่ปุ้ยตลอด
ไหนไปไปเล่าสิตะกี้หายไปไหนมา
นะ คือไปอาบน้ำเพราะตัวเหนียวมาก อาบน้ำเสร็จดันปวดอึ วันนี้ยัดยำมากไปหน่อยโอ้โหรสมาก
ตลก ไม่แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม ผู้โดยสารคนหนึ่งเขาคิดว่าแม่เป็นผู้ชาย เพราะว่าอยู่ในห้องน้ำนานเกิน
ไม่ใช่บางคนเข้านานน่ะบ้าแล้วไปคิดว่าฉันเป็นผู้ชาย
แล้วเขาบอกจี้ว่าเดี๋ยวเขาดูให้เขากลัวไม่รู้ตลกมากอ่ะ
เนี่ย หนุก
อุ้ยพี่อาคลา แม่ปุ้ยแม่ปุ้ยมาเมนว่าตื่นเต้น พี่พี่เอแคลร์พี่เอแคลร์
เต้นนะพี่เอแคร์นี่เรายังไม่ได้ทำกับข้าวด้วยกันเลยนะ
เอ้ย พี่เอแคลร์เอาแล้ว โอเคแอน เดี๋ยวมาหานะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายแฟนๆหน่อยเร็ว อุ้ยมีคนมาขายโฆษณา รบกวนนะคะ พี่เอแคลร์สปอนเซอร์หน่อย ที่ล้างหน้า ตอนนี้หน้าแน่นมาก จริง ๆ เนี่ยเนี่ยแอนโทเนียต้องการ ให้พี่เอแคลร์เป็นสปอนมากเลยพี่เอแคลร์ต้องเอาที่ล้างหน้านะที่เช็ดหน้ามาให้แอนโทเนียนะเพราะหน้าแน่นมาก
ใส่ในกล่องมงกุฎ
โอเคอ่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะทุกคน
ไม่
เอา
ไม่หรอ
ไปแหละ
โดน เธอโดนแน่เธอโดนแน่พูดเล่นนะ เดี๋ยวแอนจะไปทำอะไรบาบาบาหน่อยเร็วบาบาบาก่อนไปทุกคนบอกบอกเดินปลอด
บาบาบีชคลับ <laughs>
ทุกคนบอกว่าเดินทางปลอดภัย safe flight นะคะ
I'm so tired.
ทุกคนแบบว่า
ขอบคุณค่ะ
แม่แป๊บหนึ่งสิให้แอนเขาลาจะได้ปิดก่อน เจ็ดพันสี่ร้อยคนดูอยู่ไม่หยุด
You're welcome.
ไม่หยุดเลย You welcome. what what do you mean by you welcome?
<laughs>
อ่ะมาหนึ่งสองสาม
Bye bye.
เอา
ใช่ไหม
that's it
ยัง That's what you want to say.
แค่ นี้เหรอ <laughs> ไม่ใช่อะอย่าพูดอะไรเพราะทุกคนบอกว่า
How do you say good night in Thai? อรุณสวัสดิ์
good ไม่ใช่ราตรีสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์คือ
ลา
good morning
Oh I, I,
เอาไป นั่งก่อนไปไปทำอะไรก่อนยังยังไม่ปิดก็ได้ยังไม่ปิด
good good night ค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่
งั้นยังไม่ปิดดีไหม
เออยังไม่ต้องปิด
เออไปก่อนไปทำอะไรก่อนอ่ะทุกคนเมามอยต่อเพราะว่าคนดูเยอะนะคะ เราก็ยังไม่ปิด ก็เดี๋ยวดูนะคะว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างคือแบบว่าจะบอกเมนูเขาฉ่ำมาก เดี๋ยวผู้โดยสารจะเข้ามาแล้ว อินดีอินดีอินดีพี่ดีทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
ฉันปวดหัวมากอินดี้มาทำอะไรคะวันเออทริปนี้
มาเล่นนะฮะมาได้ก็เลยมา
ทำไม่ได้อะทุกคน เอาเป็นว่าอีกสักพักนะคะ ก็เครื่องจะขึ้น อืม ให้ทุกคนดูที่ทุกคนแบบกรี๊ดมากตตอนแรกเขาหวีดแอนโทอยู่พอเห็นเธอเขาแบบ อินดี้อินดี้อินดี้การลงรูปด้วยค่ะแป๊บนึงนะคะทุกคน เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณนะคะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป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 เตรียมพร้อมก่อนละกันในการขึ้นเครื่องเนาะเก็บของอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ก็คือถ้าเอิ่มตอนนี้แอนโทเนียกำลังไปไปเก็บของกับพี่พี่พี่ลาสนะคะ
Nice. นี่
อะไร อะไรอยู่ดีก็แบบเต้นแบบพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะอินดี้หล่อมากอินดี้หล่อมากอ่ะเขาไม่สนใจเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสขึ้นเครื่องแล้วสามารถไลฟ์ได้เนี่ยจีก็จะมาไลฟ์ให้ดูกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ก็โอ๊ยไม่ไหวแล้วนะ ขอไปล้างนงล้างหน้า เราเจอกันใหม่นะคะทุกคน